ถามได้ครับได้ครับยินดีครับ
คือโดยธรรมชาติของคนทั่วไปเนี่ย
ครับอะไรนะ
โดยธรรมชาติของคนทั่วไปเนี่ย ส่วนในลักษณะของการ ใส่บาตรทำบุญทอดพระป่าทอดกฐิน
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วก็จะแยกแยะได้ยังไงว่าอันนี้คือเป็นปุญญาภิสังขารหรือว่าเป็นบุญกุศล ที่เป็นไปเพื่อความ
อ๋อครับ ถามดี เอ่อสำหรับผมผมเรียนผมว่าผมเรียนมามากพอสมควรนะ ถ้าหากว่าเราถือ ตามหลักตามฐาน แน่นเฟ้นจากการเรียนการศึกษาเอามาเป็นเครื่องวัดว่าเป็นบุญหรือไม่เป็นบุญประการใด จะพบว่าต่อให้ไปต่อทอดผ้าป่าทอดกฐินยังไง ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นบุญไปเสียทั้งหมด มีด้วยแหละครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกันกฐิน กฐินปีนี้ได้เท่าไหร่สี่แสน มันเกี่ยวอะไรกับเงินเรา มันเกี่ยวอะไรกับเงิน เป็นเรื่องของผ้าอย่างเดียว พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ไม่มีการรบกวนฆราวาสนะเรื่องเงินเรื่องทอง พึ่งพาอาศัยผู้มีศรัทธาบ้าง ก็เกี่ยวกับปัจจัยสี่เท่านั้นไอ้กฐินนี่เป็นเรื่องของผ้าโดยตรง เพราะฉะนั้นมีการแต่ถวายผ้าอย่างเดียว แต่ว่าเวลาพูดถึงทอดกฐินหรือไม่ทอดผ้าป่าก็เถอะนะผ้าป่าก็เรื่องของผ้าเหมือนกัน ซึ่งมันรายละเอียดเรื่องนี้มันก็ต้องมีการเรียนการศึกษากันบ้าง แต่ว่าตอนนี้เอาว่าเป็นเรื่องของผ้าเหมือนกันทั้งสิ้น นะเมื่อเป็นเช่นนี้ทำไมต้องไปพูดถึงเรื่องเงิน พระนะ แตะต้องเงินทองครอบครองไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการหาเงินเข้าวัด หาเงินเข้าวัดจะต้องเป็นเรื่องของกรรมการของวัดพระจะเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ได้ จัดการกันเองว่าวัดมีอะไรที่จำเป็น ต้องพึ่งพาอาศัยเงินทองเช่นว่ากุฏิ เสนาสนะชักจะชำรุดทรุดโทรมต้องซ่อมแซม หรือว่าพระภิกษุสงฆ์ เกิดมีมากที่อยู่ที่อาศัยไม่พอก็มาสร้างกันใหม่อะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องตกเป็นหน้าที่ของกรรมการวัด ซึ่งพระนั่นแหละจะต้องไปบอกกับพวกไวยาวัจกรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเป็นคนที่มี หน้าที่ รับมอบหมายมาจากพระภิกษุให้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่อาจจะไปบอกเรี่ยรายชาวบ้านเขาโดยตรงได้ ทำไม่ได้สิกขาบทห้าม แล้วก็มีใจมุ่งที่จะ ได้เงินและมันจะเป็นบุญเป็นกุศลที่ตรงไหน แม้พวกฆราวาสก็เหมือนกัน ได้บุญ เอาเงินไปทนุบำรุงวัด ได้บุญได้บุญนั่นคือได้อะไร เวลาที่ตัวเอง ทำนะก็ปรารถนานั่นปรารถนานี่ปรารถนาโน่น พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าไม่มีอานิสงส์ ที่น่าปรารถนามาสู่ตัวและตัวจะทำไหมจะสงเคราะห์ไหม ก็จะไม่นะ แต่มองเห็นว่าได้อานิสงส์มากมายอย่างนั้นอย่างนี้ตามคำโฆษณาเชิญชวนของทางวัดนั่นแหละอยากจะพูดอย่างนี้ ก็เคลิ้มไปแล้วก็ทำบุญ ไม่เห็นว่ามันเป็นบุญที่ตรงไหนล้วนแต่มีความอยากก็บุญเป็นเครื่องชำระนี่นะชำระสันดานให้หมดจด หมดจดจากอะไรก็หมดจดจากราคะโทสะโมหะ แม้มันชักจะ ชักมันเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ การทอดผ้าป่ากฐินทำไมถึงมาเรื่องนี้ก็ไม่ทราบ ถ้าจะเป็นบุญก็เป็นบุญข้อทาน บุญกิริยา มีสามทานศีลภาวนา แต่ท่านบอกแล้วว่าทานสำเร็จได้ด้วยธรรมสองอย่าง คือกรุณาและจิตที่คิดบูชา เราทำบุญนะ สงเคราะห์ผู้อื่น นับว่าเป็นทานก็เกี่ยวกับว่าเกิดกรุณาว่าผู้นี้เป็นผู้ขาดแคลน โดยปัจจัยไทยธรรมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นอยู่ลำบาก ควรจะสงเคราะห์ แล้วก็สงเคราะห์ไปคือบริจาคไปตามสมควรแก่เหตุ อย่างนี้เขาเรียกว่าทานเกิดจาก จิตกรุณา แต่บางทีแม้คนนั้นไม่ได้ขาดแคลนอะไร เป็นอยู่อย่างปกติอย่างสะดวกนี่เอง แต่เราก็น้อมนำเอาปัจจัยไทยธรรมไปให้ไปถวายเป็นครั้งเป็นคราว อย่างพ่อแม่เราไม่ขาดแคลนอะไรเลย นะเราเป็นลูก กตัญญูรู้คุณอยู่ ก็นำเอา สิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค อย่างนั้นอย่างนี้ไปให้ท่าน นะอย่างนี้เขาเรียกว่าด้วยจิตคิดบูชาแม้ครูอาจารย์เป็นต้นก็ทำนองนั้น ทีนี้ทอดผ้าป่ากฐิน เป็นทานมันก็ต้อง มาจาก ทำสองอย่างคือกรุณาหรือจิตคิดบูชา ทีนี้เกี่ยวกับพระสงฆ์ เราก็รู้อยู่ว่าท่านหายบิณฑบาตได้ไม่เดือดร้อนด้วยบิณฑบาตอะไร ก็ ส่วนมากแต่เกี่ยวกับพระ เราก็เพ่งถึงความเป็นคนมีศีลผู้ทรงศีล แล้วก็ถวายเพราะเราบูชาศีล ใครมีศีลเราก็บูชาคนนั้น มันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้เวลาเราจะทำบุญทำกุศลเกี่ยวกับวัดกับพระ เรามักจะนูน อานิสงส์หนึ่งเสีย และไอ้ใจบูชาอะไรมันจะไปอยู่ที่ตรงไหน ไม่มี เพราะฉะนั้นหายากเหลือเกิน กิริยาอาการสักว่าหยิบอะไรให้ไป ยังไม่จัดว่าเป็นบุญหรอก บุญน่ะเป็นนามธรรมเป็นเรื่องของจิตใจไม่ใช่วัตถุเข้าของ คนให้ห้าบาทอาจจะได้อานิสงส์มากกว่าให้ เป็นล้านล้านก็ได้อ้าวกล้าพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นอันไม่ได้อยู่ที่วัตถุ ไม่อยู่แก่ที่เงินทองอยู่ที่จิตใจว่าให้เพราะอะไรทำไมต้องให้ ศาสนาเราเป็นศาสนาอุดมด้วยเหตุผล ไม่ใช่เปะปะ ชื่นชมว่าเป็นบุญแล้วก็ให้
คือการทำบุญเนี่ย บางทีเราหวังว่าจะได้นั่นจะได้นี่
ครับ
อันนั้นเป็นลักษณะของบุญญาภิสังขารทีนี้ถ้าว่าเป็นบุญกุศลที่
เดี๋ยวเราจะมาถึงจุดนี้ถ้าเป็นบุญญาภิสังขารมันต้องเป็นบุญเสียก่อนสิครับ อันนี้วินิจฉัยกันอยู่ว่าเป็นบุญหรือเปล่า เป็นบุญหรือเปล่าถ้าหากว่าเป็นบุญอ้าวคราวนี้ก็ค่อยมาว่าบุญญาภิสังขารหรือไม่ใช่อะไรกันประการใด แม้แต่บุญยังไม่เป็นแล้วจะเป็นบุญญาภิสังขารได้อย่างไร
ทีนี้ถ้าว่าเป็นบุญกุศลเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยมันมันน่าจะมีวิธีการที่มันแตกต่างกันจาก
อ๋อมันก็เป็นบุญญาภิสังขารหมด สังขารฝ่ายบุญบุญญาภิสังขาร มันมีแม้แต่บุญก็มีหลายชั้น ทานศีลภาวนา ทานก็บุญศีลก็บุญภาวนาก็บุญ นะเป็นอย่างนี้ ความต่างกันแห่งประเภทของบุญไม่ได้ทำให้เปลี่ยนชนิดของสังขาร ก็เป็นบุญญาภิสังขารด้วยกัน เราให้ทานก็บุญญาภิสังขารถ้าเป็นบุญนะ รักษาศีลก็เป็นบุญญาภิสังขารเจริญภาวนาก็เป็นบุญญาภิสังขาร ถ้าเป็นอเนญชาภิสังขารก็บุญเหมือนกันนะก็แต่เป็นบุญพิเศษ ไม่หวั่นไหวต่อธรรมอันเป็นปฏิปักษ์ของสมาธิเพราะอยู่ห่างจากรูปก็ก็เลยเรียกว่าอเนญชาภิสังขารไปเป็นเหตุให้เข้าถึง อรูปภพภพที่ไม่มีรูป เป็นอย่างนี้ถ้าอปุญญาภิสังขารก็เป็นพวกบาปไปเลย ทีนี้ถ้าหากว่าไปทำอย่างนั้นว่าเราไม่แน่ว่าเป็นบุญนะ ต้องให้มันเป็นบุญซะก่อนทีนี้เป็นบุญแล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็ถ้าหากหวังอานิสงส์อยู่อย่างนั้นนะมันก็ไอโลภะนะทำโดยโลภะ ส่วนมากจะมีอย่างนี้นะถ้าทำอะไรกับวัดก็จะมีเครื่องตอบแทน ประเภทไอ้พวกวัตถุมงคลต่างๆ ไอ้คนบริจาค ก็ใจสั่นอยากได้วัตถุ คนรับบริจาคก็ใจสั่นอยากได้เงิน ทั้งสองฝ่ายไม่เห็นว่าเกิดบุญอะไรที่ตรงไหน <laughs> นะ ถ้าแค่นี้เป็นบุญ เราไม่ต้องขวนขวายอะไรนะ เราไปซื้อโอเลี้ยงกินแก้วละสิบบาท ยื่นตังให้เขาไปเอาเป็นบุญเพราะให้นะ นะ <laughs> เขาก็ให้โอเลี้ยงเรามาเขาก็ได้บุญที่ให้โอเลี้ยงเราเอ๊ะมันไม่ใช่นะ นี่ก็เหมือนกันนะเราทำอะไรอะไรเราซื้อสวรรค์ มันเป็นอย่างนี้ ซื้อไอ้ความสุขภายภาคหน้าซื้อนั่นซื้อนี่ด้วยไอ้หน้าในการกระทำของเราอย่าง แม้แต่บุญก็ยังไม่รู้จักกันเลยนะก็เดี๋ยวนี้นะว่าอะไร เลยเป็นเหตุให้คนได้ช่องอาศัยศาสนาหากิน เอาบุญมาเป็นจุดขายว่างั้นก็แล้วกัน <laughs> เอาละนะก็พอจะเข้าใจนะ ทีนี้สังขารอีกอย่างหนึ่งยังมีอีก อันนี้สังขารสามข้างต้นนะอธิบายไปแล้วนะในคราวที่แล้ว แต่เว้นมาหลายวัน ก็ทวนซะหน่อยนึง ทีนี้อีกอย่างนึงยังไม่พูด คือกายสังขารวจีสังขารและจิตตสังขาร ในเวลาที่ขวนขวายกรรมก็คือพยายามจะทำกรรมมันเองกายสัญเจตนาความจงใจด้วยดีทางกายนั่นเอง อันนี้ก็เหมือนกันเจตนานั่นเองเรียกว่าสัญเจตนาเมื่อไปเชื่อมกับคำอื่นคำว่ากาย เป็นต้นนะคือเจตนายี่สิบอย่าง ถ้าหากว่าไม่เรียนอภิธรรมจับตั้งแต่ปริเฉทหนึ่งปริเฉทสองเป็นต้นมาก็เข้าใจลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่ามีการสงเคราะห์สภาวะธรรมไปหมดเลย ทั้งตัวสภาวะทั้งจำนวน คือเจตนายี่สิบอย่างกล่าวคือกามาวจรกุศลเจตนาแปดอกุศลเจตนาสิบสอง ที่เป็นไปทางกายทวารทำกายวิญญัตให้ตั้งขึ้นชื่อว่ากายสังขาร เดี๋ยวก่อนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปทางกายทวาร แล้วจะไปทำวิญญัตให้ตั้งขึ้นได้ยังไง ต้องอาศัย ความรู้ของอาจารย์อภิศักดิ์สักหน่อย เพราะท่านบอกว่า วิญญัตตั้งขึ้นทางมโนทวารนะ ไม่ใช่กายทวารสักหน่อย วิญญัตตั้งขึ้นทางมโนทวาร อ่า นี่บอกอะที่เป็นไปทางกายทวารทำกายวิญญัตตั้งขึ้นแต่มัน แล้วมันไม่ผิดไปเลย จิตเป็นไปทางจักขุทวารก็ได้ในเวลาที่ตาเห็นรูป ก็มีวิถีจิตดำเนินไปได้เร็ว จักขุวิญญาณการเห็นสัมปติชนะสันติรณะอะไรต่ออะไรแม้ชาวนะก็เล่นเล่นไปได้ ในที่สุดก็ตกภวังค์แล้วก็ขึ้นวิถีใหม่เป็นวิถีจักขุทวารวิถีนั่นแหละก็ได้หรือว่าขึ้นมโนทวารไปเลย ตอนที่ยังเป็นจักขุทวารวิถียังไม่อาจรู้ได้หรอกว่าเป็นคนเป็นสัตว์เป็นหญิงเป็นชายหรือว่าเป็นอะไรประการใด ได้แต่รับรู้ภาพไปเฉยๆพอมาถึง มโนทวารถึงได้รู้เรื่องรู้ราวรู้ว่าอะไรเป็นอะไร แม้ทางตาเป็นอย่างนี้แม้ทางหูก็เป็นอย่างนี้ทางจมูกก็เป็นอย่างนี้ทางลิ้นก็เป็นอย่างนี้ทางกายก็เป็นอย่างนี้ ทางใจนั้นไม่ต้องพูดถึงนะก็โดยตรงอยู่แล้วแต่ แต่ขอให้ทราบว่าทวารห้าข้างต้น วิถีจิตทางทวารห้าข้างต้นเป็นไป แล้วนะจะต้องมีมโนทวารเข้ามาเชื่อมต่อเสมอ พ้นไอ้จักขุทวารวิถีแล้วก็มีมโนทวารวิถีเข้ามาสืบต่อ จิตที่เป็นไปทาง ทวารห้าข้างต้น แม้เป็นไปโดยชวนะก็ยังไม่มีกำลังในอันที่จะทำวิญญัตให้เป็นไป สายหน้าพยักหน้า เป็นต้นนะยังไม่อาจจะเป็นไปทาง ทวารห้า ต้องอาศัยจิตที่มีกำลังมากกว่านั้น ซึ่งจะมีกำลังมากขนาดว่า ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอย่างนั้นได้นะ มันก็ต้องมาถึงมโนทวารนี่อธิบายให้เห็นพยายามจะให้ง่ายๆที่สุดแล้วไม่เอาลึกซึ้ง เป็นอย่างนี้ เวลาที่ท่านทำอะไรไม่เพียงเล็กน้อยแม้กับพริบตา หยาบกว่านั้นหน่อยก็ฟังฟังอยู่อย่างนี้นะครับ ก็เอามือลูบผมนะเนี่ยอย่างนี้นะ นะบางทีก็นั่งหักนิ้ว ระหว่างนี้จิตเป็นไปทางมโนทวารทั้งสิ้น ต้องมีกำลัง ถึงจะยัง กายให้เคลื่อนไหวได้ เขาเรียกว่ากายวิญญัต ทีนี้ท่านบอกว่าที่เป็นไปทางกายทวารแล้วยังไงเอาไงดี
กายทวารนั่นคือกายวิญญาณ
ฮะ
กายทวารเนี่ยคือกายวิญญาณ
อ่า เอ่อที่เป็นไปทางกายทวารทำกายวิญญัตให้ตั้งขึ้น กายทวารนั้นเป็นกายวิญญัตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่าทำกายวิญญัตให้ตั้งขึ้นเป็นเพียงคำขยายความ ว่าที่เป็นไปทางกายทวาร และกายทวารในที่นี้นะครับ ไม่ใช่กายทวาร ในทวารหก จักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวาร กายทวารในทวารหกมันกายประสาท อันนี้เป็นทวารของกรรมทวารของกรรมมีสาม กายทวารวจีทวารมโนทวาร เห็นไหม ซ้ำกันตั้งสองทวารคือกายทวารกับมโนทวารความหมายแตกต่างกัน ขอให้ทราบว่ากายทวารนี่มันก็คือกายวิญญัตนั่นเอง เวลาเราทำกรรมทางกาย เช่นเราจะใส่บาตรอย่างนี้นะครับก็มีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหวกาย เวลานั้นกายวิญญัตก็เป็นไปกายวิญญัตที่เป็นไปนั่นเองเป็นกายทวาร ช่องทาง ให้กรรมนั้นได้สำเร็จ ถ้าหากว่าเราเอาแต่นึก จะใส่บาตรจะใส่บาตรและนั่งเฉยไม่ทำอะไร ทานเราจะสำเร็จได้ยังไงก็ยังไม่สำเร็จ มันต้องมีการขยับเคลื่อนเคลื่อนไหว อ่ามีการหยิบเครื่องปัจจัยไทยธรรมทั้งหลายที่จะใส่ลงไปในบาตร แล้วก็ประคับประคอง น้อมนำลงใส่ลงไปในบาตรอย่างเคารพอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอาการที่เคลื่อนไหวในคราวนั้นก็พูดซะว่ากายวิญญัต นี่แหละเป็นช่องทางให้สำเร็จกรรมได้ แม้ทางอกุศลก็เถอะ เราประสงค์จะให้คนอื่นเขาตาย แต่เราไม่ทำอะไรได้แต่นั่งแช่งอยู่ ขอให้ตายขอให้ตายขอให้ตาย เรานั่นแหละจะสิ้นลมตายซะก่อนเพราะแช่งซะจนหมดแรง <laughs> นะ มันก็ต้องมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ถ้าทางกายก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวด้วยตัวเองไปคว้าปืนคว้าธนูคว้าอาวุธมาประหัตประหารคนนั้น วาจาก็ได้นะวจีวิญญัตก็ได้นะคือสั่งคนอื่นให้ไปทำตัวเองไม่ลงมือเองอย่างนี้เป็นต้น เวลานี้กำลังพูดถึง กายสังขาร เพราะฉะนั้นกายในที่นั้นนะฮะ คือกายทวารหรือกายวิญญัต สังขารที่เป็นไปทางกายอย่างนี้นะ คือยังกายวิญญัตให้ตั้งขึ้นนั่นเองเขาเรียกว่ากายสังขาร เจตนาทั้งนั้นเป็นไปด้วยอำนาจเจตนาความตั้งใจทั้งนั้น เพราะว่าอยู่ดีๆจะไปทำ มือทำไม้ไปฆ่าเขาเอาหรือว่าเอาของใส่บาตรเป็นต้นอย่างที่ว่านั้นไม่มีเจตนาไม่ได้ต้องเป็นอาศัยเจตนาความตั้งใจจะทำ วจีสัญเจตนาความจงใจด้วยดีทางวาจาคือเจตนายี่สิบนั้นเหมือนกัน เจตนาจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนจิตที่ตัวเข้าไปประกอบนั่นแหละ ที่เป็นไปทางวจีทวารเนี่ยวจีทวารก็คือวจีวิญญัต นะวจีวิญญัตไม่ใช่คำพูดนะ คำพูดนะเป็นไปกับวจีวิญญัตอีกที ทำวจีวิญญัตให้ตั้งขึ้นชื่อว่าวจีสังขารไป ในคราวที่คนเราเปล่งวาจาจะพูดจาพูดนั่นพูดนี่พูดโน่น บางทีบางคนนะไอ้วจีวิญญัตทำไมมากจังเลย ผมกลับจากหัวหินมีคนเขาอาศัยรถกลับมาด้วย คิดผิดถนัดที่รับแกมาเจ้าพระคุณเอ้ย ใครจะฟังหรือใครจะไม่ฟังฉันจะขอพูดของฉันท่าเดียว พูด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 แม้จะหยุดสักนาทีหนึ่งก็ไม่มีอะไรขนาดนั้น ออกจากกรรมฐาน ปากคอน่าจะสงบเสงี่ยมเพราะว่าสำรวมอยู่ตลอดเข้ากรรมฐานเดือนนึงแต่พูดจัง นะพูดเอาพูดเอานะ ไม่ใช่โกรธแกขุ่นเคืองว่าแย่งเราพูดหมดไม่ใช่อย่างนั้นนะมันทำให้ไอ้ประสาทหูของเราอะ เสื่อมเร็วไปเปล่าๆนะ เวลานี้ก็หูตึงอยู่แล้วแบบฟังเยอะๆอย่างนั้นนะมีหวัง หนวกไปเลยก็ได้ พวกนี้พวกมีวจีวิญญัตเยอะ พูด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 
ครับเป็นโยนิโสที่ ตรัสรู้รับอกุศลวิบาก
<laughs> นั่นแหละครับ แต่ว่ามันมากไป ตำโยนิโสมนสิการละเออละ ว่าอันนี้มันเรามีประสาทหู เสียงมากระทบก็ต้องได้ยินเป็นธรรมดา สักประเดี๋ยวก็โอ้ทำไมมันต้องได้ยินกันมากมายอย่างนี้ด้วยเล่านะมาก็น่าเลยพอสมควรสิ <laughs> จะปรึกษาหารือเรื่องธุระอะไรแต่อะไรกันก็ไม่ได้เลยนะ เพราะว่าแกไม่ฟังคนอื่นพูดแกไม่ฟังแกขนาดแกถามนะแต่เวลาตอบแกก็ไม่ฟังว่าแปลกดีนะ <laughs> ช่างพูดจัง เป็นไปด้วยอำนาจของเจตนาตั้งใจจะพูดทั้งนั้น มีบางคนถามว่าอย่างคนที่เขามีสติไม่สมประกอบเอาแต่พูดเพ้ออย่างเงี้ย ก็จะมีเจตนาตั้งใจจะพูดไหม มีสิครับถ้าไม่มีเจตนาไอ้คำพูดนั้นจะเปล่งออกมาจากปากได้ยังไง เป็นคำพูด ที่ฟังรู้เรื่องซะด้วยกินข้าวดื่มน้ำอะไรเขาก็พูดได้ แต่ว่าเพราะว่าสติไม่สมประกอบเขาก็เลย พูดและเปลี่ยนเรื่องเร็วไปกันคนละเรื่องเลยอะไรทำนองนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเจตนาก็ซัดสายไปตามกำลังของอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน นี่เป็นอย่างนี้แต่ยังไงยังไงก็เป็นวจีวิญญัตนั่นแหละไม่ใช่วจีวิญญัตตั้งขึ้นจากเจตนาที่ประสงค์จะพูดเปล่งคำพูดนั้นๆนั่นแหละ เจตนาพวกนั้นเลยเรียกว่าวจีสังขารไป มโนสัญเจตนาความจงใจด้วยดีทางใจก็คือเจตนายี่สิบเก้าคราวนี้ อันได้แก่เจตนายี่สิบเหล่านั้นนั่นแหละคือที่เป็นไปกับมหากุศลจิตแปด อกุศลจิตสิบสองเหล่านั้นนั่นแหละ แต่ว่าพอทางใจแล้วมันต้องรวมเอาพวกคุณธรรมที่สูงส่ง ฌาน จะรูปฌานอรูปฌานเป็นเรื่องของทางใจอย่างเดียว ไอ้ทางกายทางวาจา ทางกายไม่ค่อยมีแต่ทางวาจามีก็เป็นเพียงส่วนเบื้องต้น อย่างว่าเราจะเจริญกสิณ เราอาจจะเปล่งวาจาในเบื้องต้นก่อนก็ได้แต่ระหว่างที่เพ่งดวงไง ว่าปฐวีปฐวีปฐวี ดินดินดิน แต่ดวงนั้นนะเหมือนกับหลุดออกมาจากไอ้ที่เพ่งนั้นมาอยู่ในใจแล้ว แรกๆก็อาจจะมีวาจาออกมาปฐวีปฐวีแต่ในที่สุดก็ทิ้งการบริกรรมนี้ มาบริกรรมอยู่ในใจ ไม่มีวาจาเข้าไปเกี่ยวข้องว่าปฐวีปฐวีจนกระทั่งปฏิภาคนิมิตเกิดขึ้นในที่สุดก็สำเร็จฌานเจิญอะไรกันไป อย่างนี้เขาเรียกว่าทางใจนะ พอโดยเฉพาะพอสำเร็จฌาน ต้องฌานในจิตเกิดขึ้นเป็นทางใจแน่นอน ต่อมาก็เข้าฌาน จะเวลาเท่าไหร่ก็ตาม วันสองวันสามวัน ระหว่างนั้นมีแต่ทางใจอย่างเดียว อรูปฌาน ก็ทำนองเดียวกันนะ เป็นเรื่องของทางใจ จะเป็น ทางกายบ้างทางวาจาบ้างก็เกี่ยวกับยังเป็นการบำเพ็ญ ยังไม่สำเร็จ พอบรรลุฌานสำเร็จแล้วตรงนี้ทางใจอย่างเดียว เจตนาที่เป็นไปอย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าจิตตสังขาร รวมความว่าโลกิยกุศลเจตนาและอกุศลเจตนารวมเก้าอย่าง ยี่สิบเป็นกามาวจรห้าเป็นรูปาวจรสี่เป็นอรูปาวจร ดังกล่าวมานี้ชื่อว่าสังขารในที่นี้สังขารดังกล่าวมากรณีนี้ย่อมมีเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จะอธิบายแต่ละองค์ไปก่อนนะ พักกันสักสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวมาต่อ